สรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีพระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธี ที่วัดมหาธาตุ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นำคณะส่วนราชการ จิตอาสาและประชาชนทุกหมู่เหล่า ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ที่สวนสาธารณะบ้านโนนสะอาด หมู่ที่สี่ ตำบลหนองย่างชิ้น อำเภอเรณูนคร ซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครพนมจัดขึ้น เพื่อร่วมกันปลูกต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์และบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์พื้นที่โดยรอบ ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในเวลา สิบเก้า นาฬิกา นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ส่วนราชการภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีที่ศาลาประชาคมยงใจยุทธ บริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองนครพนม วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อำเภอปลาปาก ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไคลบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งสำนักงานประมงจังหวัดนครพนม ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครพนม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุตาใกล้ อำเภอปลาปากจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกทั้งเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ และเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำของไทย วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินช่วยเหลือครอบครัวสิบตรีวรัญชิตดวงสุวรรณ ทหารกล้าจากเขตปะทะชายแดน ที่ที่ว่าการอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานให้แก่ครอบครัวสิบตรีวรัญชิตยวงสุวรรณที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในเหตุปะทะบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา จำนวนเงิน สองหมื่น บาท การพระราชทานความช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของครอบครัวกำลังพลผู้อุทิศตนเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางธนวรรณอุ่นเพชรวรากร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม กรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาด ในอำเภอในพื้นที่หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ร่วมพิธีส่งมอบบ้านโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติเพื่อชาวนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยส่งมอบบ้านให้แก่ครอบครัวนางสาวทองสาเจริญดี บ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ที่ สอง บ้านดงน้อย ตำบลโคกหินแห่ อำเภอเรณูนคร และครอบครัวนายสิทธิ์พันนุมาตร บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ เจ็ด บ้านทรายมูล ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งมอบบ้านหลังที่ เก้า ให้แก่ครอบครัวนางสาวทองใบขันทีเท้า เลขที่ หนึ่งสามเก้า หมู่ที่ สิบ บ้านนากุง ตำบลหนองบ่อ อำเภอนาแก วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งมอบบ้านหลังที่ สิบ ให้แก่ครอบครัวนายกรุงแก้วมะ เลขที่ หนึ่งศูนย์สอง หมู่ที่ เจ็ด บ้านโนนแดง ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งมอบบ้านหลังที่ สิบเอ็ด ให้กับครอบครัวนางเสถียรพลาหง เลขที่ สิบ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองซน อำเภอนาทม และหลังที่ สิบสอง ให้แก่ครอบครัวนางบุญชูมหาวงศ์ เลขที่ หนึ่งเจ็ดสอง หมู่ที่ เจ็ด บ้านหนองบัวแดง ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอโพนสวรรค์ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมร่วมกับจังหวัดนครพนมดำเนินโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติเพื่อชาวนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสอง อำเภอ จำนวน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง หลัง งบประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท โดยมีวัตถุประสงค์มุ่งมั่นตั้งใจช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดนครพนม แก้ปัญหาที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นพื้นฐานการดำรงชีพ และลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของคนในสังคม วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาสนับสนุนสังคมมอบป้ายทะเบียนเรือแก่ประชาชน ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีที่ห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารแสงสิงแก้วกองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมและบริเวณท่าเรือริมฝั่งโขงหน้าตลาดอินโดจีน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้มอบป้ายทะเบียนเรือให้กับสถานีตำรวจทั้งหกแห่ง ได้แก่ สภ.เมืองนครพนม สภ.ธาตุพนม สภ.บ้านแพง สภ.ท่าอุเทน สภ.บ้านกลาง และสภ.หลักศิลา เพื่อนำไปมอบให้ชาวประมงในเขตพื้นที่ต่อไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดนครพนมจัดขึ้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดสว่างสุวรรณาราม นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา โดยมีพระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนม เจ้าอาวาสวัดสว่างสุวรรณาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีที่ศาลาการประเรียนวัดสว่างสุวรรณาราม ตำบลหนองแสง อำเภอเมืองนครพนมวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครพนม นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานปล่อยขบวนรถส่งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือผู้อพยพบริเวณชายแดนไทยกัมพูชารอบที่สอง โดยครั้งนี้จะนำไปส่งมอบให้ศูนย์อพยพที่จังหวัดสุรินทร์ จำนวนสองแห่ง ได้แก่ศูนย์อพยพมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และศูนย์อพยพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์เพื่อดำเนินการนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไป วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรม กิจกรรมการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมจัดขึ้น สำหรับการประกวดในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยมีการพิจารณากลั่นกรองผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ และงานหัตถกรรมที่ส่งเข้าประกวดระดับจังหวัด แบ่งเป็นประเภทผ้าเทคนิคต่างๆ จำนวน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ผืน และประเภทหัตถกรรมจำนวน ห้า ชิ้นซึ่งได้พิจารณาคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ของกรมการพัฒนาชุมชน วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครพนมจัดกิจกรรมปั่นจักรยานบูชาองค์พระธาตุพนมครบรอบ ห้าสิบ ปี เหตุการณ์พระธาตุล้ม โดยมีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม คณะนักปั่นจักรยานจากทั่วประเทศและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่มาร่วมปั่นจักรยานสักการะองค์พระธาตุพนม เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งองค์พระธาตุพนมพังทลายลง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครพนมปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นตามนโยบายการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรณีพิเศษ กิจกรรม Big Cleaning Prison โดยส่วนที่กำลังหน่วยงานความมั่นคงปกครองจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมกว่า สองร้อยยี่สิบ นาย เข้าจู่โจมตรวจค้นผู้ต้องขังและพื้นที่ภายในเรือนจำจังหวัดนครพนม ผลการจู่โจมตรวจค้นเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายภายในเรือนจำไม่พบสิ่งเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด ที่บริเวณหน้าที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม นายวรวิทย์พิมพนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานพิธีปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers พร้อมด้วยพลตำรวจตรีศักดิ์ชัยศาสตร์มะเริงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ข้าราชการตำรวจหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมจัดพิธีปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นกวาดล้างยาเสพติดสัปดาห์สีแดง No Drugs No Dealers เพื่อดำเนินการค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด และผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนให้บรรลุเป้าหมายหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม นายวรวิทย์พิมพนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานการแถลงข่าวผลการปฏิบัติการตรวจค้นยาเสพติด No Drugs No Dealers โดยผลการปฏิบัติในช่วงสัปดาห์สีขาวและสัปดาห์สีแดง สามารถจับกุมผู้ต้องหารวม สองร้อยสี่สิบเก้า ราย พร้อมหมายจับคดียาเสพติดร้ายแรง สอง หมาย ตรวจยึดของกลางยาบ้า ห้าแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ เม็ด และยาไอซ์ ห้าร้อย กิโลกรัมวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครพนม ที่โรงเรียนพระทายพิทยาคมหมู่ที่ หก บ้านหนองแวง ตำบลพระทาย อำเภอท่าอุเทนโครงการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการเป็นการนำบริการของภาครัฐทุกประเภทเข้ามาให้บริการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพ ทั้งยังช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางไปติดต่อราชการกับส่วนราชการต่างๆของประชาชน ขณะเดียวกันส่วนราชการก็จะได้รับทราบถึงปัญหาและความต้องการของประชาชน เพื่อจะนำไปสู่การดำเนินการแก้ไขให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงทีวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไครบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประกวดคัดเลือกเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol To be Number One Teen Dancer Sign สองพันยี่สิบหก จังหวัดนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม จัดกิจกรรมการประกวดคัดเลือกเยาวชนต้นแบบเก่งและดีขึ้น ตามโครงการประกวดกิจกรรม To be Number One จังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนให้ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจและจิตสำนึกในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนคัดเลือกเยาวชนที่มีความสามารถเป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าร่วมประกวดในระดับภูมิภาคและระดับประเทศต่อไป